ใบแรกสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ครูบาอาจารย์บอกว่าในเดือนนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยคุณจะได้รับมอบหมายงานที่ค่อนข้างจะใหญ่ คุณจะมียศถาบรรดาศักดิ์ได้รับความไว้วางใจ จากคนรอบข้างก็ดีมีเกณฑ์ที่จะได้ทำอะไรที่ค่อนข้างจะท้าทายตื่นเต้นลองสังเกตดูนะคะว่าตั้งแต่เข้าเดือนนี้มาเนี่ยงานจะยุ่งมีหลายอย่างที่จะเข้ามาจะต้องรับผิดชอบในส่วนที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกว่ามันใหญ่เกินตัวหรือบางทีเราต้องทำงานเพื่อส่วนรวมอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกเหนื่อยนะคะต้องเป็นผู้นำค่อนข้างสูงแต่คนเกิดวันจันทร์ท่านที่ทำงานราชการจะสอบราชการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโยกย้ายตำแหน่งตำรวจทหารราชการรัฐวิสาหกิจดีเหนื่อยนิดนึงแต่มันจะประสบความสำเร็จหรืองานใหญ่ที่คุณตั้งเป้าไว้ในเดือนนี้คนเกิดวันจันทร์มีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะค้าขายต่างประเทศมีโอกาสได้จับเงินก้อนโตค่ะพระอาทิตย์เทวาจะได้มีลู่ทางใหม่ๆที่ใหญ่ขึ้นเข้ามาอาจจะมีหนทางหรือลายเส้นใหญ่ขึ้นเข้ามานะคะเรื่องของการเงินได้เงินเนี่ยนะจากความรู้ความสามารถจะต้องใช้ความรู้เค้นความรู้ความสามารถของคุณออกมาดาวการเงินของคุณนะมันจำเป็นต้องอาศัยการวางแผนว่าจะจับจ่ายใช้สอยอะไรหรือมีโอกาสที่จะได้วางรากฐานทางด้านการเงินสำหรับงานที่มันใช้ความรู้อยู่แล้วจะโดดเด่นครูราชการอาจารย์ทั้งหลายมีโอกาสได้เลื่อนขั้นค่ะท่านผู้บริหารจะได้โบนัสได้ตำแหน่งดีงานที่เราวางแผนในการทำเช่นจะขายของมีการปูทางมามีการยิงแอดเขาเรียกว่าทำอะไรที่เป็นขั้นเป็นตอนจะได้ดังตั้งใจคนรอบตัวคนเกิดวันจันทร์โอ้มีโอกาสพบเจอคนหลากหลายเลยค่ะมีโอกาสพบเจอคนที่มาจากแดนไกลไม่ได้เจอนานๆแล้วกลับมาเจอกันบางทีบางคนนะลมพัดหวนแฟนเก่าอาจจะกลับมาในฐานะเพื่อนหรือบางคนเนี่ยได้เจอคนที่ห่างหายกันไปนานแล้วกลับมามาเจอกันให้หายคิดถึงก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์บุตรหลานบริวารอันนี้ไม่ค่อยดีระมัดระวังบุตรหลานบริวารป่วยตั้งแต่กลางเดือนนี้ไปต้นไปนะบุตรหลานบริวารลูกก็ดีลูกน้องก็ดีนะระมัดระวังป่วยเช่นท้องเสียท้องร่วงเป็นไวรัสทำให้เกิดความเสียหายในการทำงานถ้าถามถึงการเรียนการศึกษาอาจจะช้านิดหนึ่งอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจอาจจะมีบางวิชาที่ช้าย้ายที่เรียนหรืออยากจะแบบวางแผนการเรียนของลูกต้อง active กว่านี้หรือว่าจะต้องหาหนทางกว่านี้นิดนึงเพราะเด็กอาจจะช้าใบสรุปค่ะชาวทตรโดยรวมของคนเกิดวันจันทร์ในเดือนนี้ค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นกิจการการงานในเรื่องการเงินหรือสังคมรอบตัวโรคภัยไข้เจ็บนะคะระมัดระวังโรคผิวหนังภูมิแพ้ความเครียดลงกระเพาะเพราะความที่ทำงานเยอะในช่วงนี้หรือความเครียดที่มีมากต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเลขมงคลสำหรับท่านเกิดวันจันทร์หนึ่งเก้าสามสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะ